วิธีที่สองนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการให้ยา ไม่ว่าจะเป็นยากันลา ยาฆ่าเพลี้ยในกับกระบองเพชรนะครับ ว่าเราควรจะให้ยังไง หรือว่าปริมาณขนาดไหน วิธีการให้ควรตอนไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะไปแผ่กันตรงนี้ตรงมา การให้ยากระบองเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยากันลาหรือว่าเป็นยาฆ่าเพลี้ยก็แล้วแต่เนี่ย ด้วยการที่ผมอยู่ใช้ใช้มาค่อนข้างนานแล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้ยากันลาในปริมาณที่ยากันลาหรือยาฆ่าเพลี้ยนะ ในปริมาณที่มากจนเกินไปจะส่งผลเสียกับต้นไม้สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นแผลที่ไหม้ต้นที่เน่าสามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ในปริมาณที่พอดีเท่านั้น ปริมาณที่พอดีคือเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปริมาณตามข้างขวดอย่างนี้อันตราย ผมแนะนำว่าให้เจือจางกว่าหน่อยนึงนะ คือถ้าใส่เต็มๆเนี่ยค่อนข้างอันตราย เพราะว่าในข้างขวดเขาเนี่ยเหมาะสำหรับพวกไม้ผลหรือว่าไม้อะไรพวกนั้นอ่ะ มันจะแข็งแรงหน่อย แต่ถ้าเกิดกระบองเพชรของเราเนี่ยให้เจือจางกว่านั้นสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ วิธีการให้ยาไม่ว่าจะเป็นยากันลาหรือยาฆ่าเพลี้ย ควรจะใช้วิธีการพ่น พ่นนะครับ พ่นยานะ พ่นยา พ่นยา พ่นยาสามารถใช้ฟอกกี้ก็ได้ ถ้ามีไม้น้อยก็ฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดก็ได้ หรือจะเป็นแบบเครื่องปั๊มจุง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 แล้วฉีด มันเป็นละอองฝอยไปงั้นใช้ได้เหมือนกัน หรือใครมีไม้เยอะอาจจะใช้เป็นเครื่องอัตโนมัติเลย เป็นถังใหญ่ๆอยู่ข้างหลังก็ฉีดเดินอย่างนี้ก็โอเคก็ดีเหมือนกันครับ การพ่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวยาเนี่ยไปจนทั่ว มันจะเข้าได้ทั่วทุกซอกทุกมุมมาก และเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะโดนตัวเพลี้ยเนี่ยมันค่อนข้างสูง เพราะงั้นการพ่นเนี่ยมันจะให้ผลที่ดีกว่าการลดปกติ ถ้าเราลดปกติเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ไม่โดนน้ำ บางส่วนที่ไม่โดนยาก็อาจจะทำให้เป็นจุด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดบังตาหรือว่าแบบเป็นมุม เป็นมุมที่แบบเป็นมุมอับที่ไม่โดนยาอย่างเงี้ย เพลี้ยมันอาจจะเข้าไปแอบมันได้ เพราะฉะนั้นการพ่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละกัน แนะนำว่าช่วงเวลาที่พ่นเนี่ยควรจะเป็นช่วงเย็นๆหรือช่วงมืดๆนะครับ จะทำให้ส่ง เอ่อ ระยะเวลาในการอยู่ของตัวยาเนี่ยมันจะอยู่นานหน่อย และมันจะส่งผลได้ระยะยาว มันค่อนข้างโอเคนะ มา มาการ เอ่อ พ่นยากันลาเนี่ย ควรจะพ่นสัก สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์ อาทิตย์ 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 ทุกอาทิตย์ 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 นะครับ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะพ่นเพื่อไม่ให้มันลาม เช่น สนิมเอย แคนเกอร์เอย การพ่นยากันลาเนี่ยจะช่วยได้ ทำให้มันไม่ลาม ถ้าเกิดสนิมขึ้นมาปุ๊บเราก็พ่นยากันลาซะ ติดกันอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง ประมาณ สามสี่ อาทิตย์เขาก็หยุดลามละ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่การรัก สิ่งที่รักษาสนิมลาพวกเนี้ยได้ดีสุดคือแสงแดด เขาต้องการแสงแดดที่พอเพียงและเพียงพอ นั่นคือดีที่สุดกับการรักษาของเขา นะ หลุดจากยากันลาไปแล้ว เรามาถึงยาฆ่าเพลี้ยต่างๆดีกว่า ถ้าฆ่าเพลี้ยเนี่ย ที่ใช้เครื่องพ่นได้เนี่ย ผมแนะนำจะเป็นพวก เอ่อ เพลี้ยหอย หรือเพลี้ยไฟ หรือเพลี้ยญี่ปุ่น พวกนี้ เพลี้ยไฟ เพลี้ยญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอยู่บนยอด เพลี้ยหอยมันก็จะอยู่ทั่วต้นนั่นแหละ ถ้าเพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย ไอ้ถ้าเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟ เพลี้ยญี่ปุ่น ไรแดงอะไรพวกเนี้ย ใช้พอช เอลทอก หรือออทูก็ได้ ใช้สลับกันนะครับ เขาจะได้ไม่ดื้อยานะ อาทิตย์นี้ใช้ตัวนี้ใช้อาทิตย์นึงใช้ตัวนึง อาทิตย์นึงใช้ตัวนึงอะไรเงี้ย ได้ยิ่งดี อ่ะ และเพลี้ยหอยให้ใช้ไวออยครับ White Oil เป็นยาฆ่าเพลี้ยหอยที่ผมว่าดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเอ่อยี่ห้ออื่นผมเคยลองใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่ White Oil ใช้ได้ดีมาก White Oil เราจะลดทุกวันพ่นทุกวัน ติดกันสี่วันเพลี้ยหอยตาย เราจะไม่ได้พ่นแบบ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งไม่เราจะพ่นทุกวันประมาณสี่วันครับเพลี้ยหอยตายเพราะว่าตัว White Oil ไม่เหม็น ไม่เหม็นไม่เหม็นค่อนข้างโอเคมาก เป็นไงครับกับวิธีการใช้ยากันราใช้ยาฆ่าเพลี้ยผมว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยกับคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe Channel YouTube ของเราด้วยนะครับชื่อ Channel PPS Garden นะครับฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากรู้ อยากดูไลฟ์ของเราผมจะไลฟ์อยู่ในเพจนะครับชื่อเพจสวนกระบองเพชรพลพิสัยการ์เด้นนะครับฝากไปติดตามด้วยฝากไปกดไลค์กันด้วยเราจะไลฟ์สด ให้สาระคือคือไลฟ์สาระของเราเนี่ยจะมีวันอังคารกับวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็ไลฟ์ช้อปปิ้งกับไลฟ์ไฮบริดเนี่ยจะเป็นการไลฟ์ขายต้นไม้จะมีวันพุธกับวันอาทิตย์ส่วนวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นวันที่ผมไม่ได้ไลฟ์นะใครที่อยากคุยกันแบบ real real time ก็เข้าไปคุยกันในไลฟ์ได้ครับ นะยังกดไลค์กด subscribe ด้วยนะนะครับความรู้ทั้งนั้นเลยสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย